สวัสดีอีกครั้งครับพบเกม Roblox นั่นเอง ตอนนี้ Roblox ก็อัปเดตมาใหม่อีกรอบนะครับ แล้วก็ นี่ก็คือ map ใหม่ ไม่ใช่ใหม่หรอกครับ แต่ว่าผม เข้ามาเล่นได้ไม่นานนะ map Toilet Tower Defense นั่นเองอ๋อผมเห็นกระแสดีนะครับ ตอนคนเล่น Roblox ผมก็เลยอยากมาเล่นบ้างอะ ไปหาห้องเล่นกัน อันนี้ผมก็มีไม่กี่ตัวครับผมมีตัวน้อยเนี่ย มีไม่กี่ตัว ผมเล่นผมเล่นกากครับ ผมไม่ค่อยมีตัวหรอก วันนี้จะไปลองโหมดอะไรดี เออโหมดที่ผมเห็นฮิตมากที่สุดก็น่าจะโหมด Insane นี่แหละ ไปไปดูกันนะโหมด Insane ผมจะไปได้กี่ด่าน ตัวที่ผมจะเอามาก็มีแค่นี้นะครับ เออ มี ยู ดี ซี Slow ก็มีตัวโล่ มีเมสคาบิล่าแมน มีซานต้า แล้วก็มีเอลอะไว้ parry ต้นเกมเอล มากดใช้เดี่ยวเลย เฮ้ยตัวนี้ผมก็อยากได้มานานแล้วเนี่ย มันไม่ได้สักทีเปิดไม่ได้เลยเนี่ย ตัวนี้เนี่ย ตัวใหม่เข้ามาเนี่ยครับ ตัวนี้ฮะ ผมเห็นว่ามันเป็นตัวที่เกรียนพอสมควรเลย โอ๊ยโอ๊ยแป๊บหนึ่งเกิดอะไรขึ้น reset ตัวก่อนครับ แป๊บหนึ่งนี่ไง มาเริ่มแรกก็จะวางเอลคาเบล่าแมนละ อัพมาดีกด ก็ เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ เก็บเงินไว้รอซานต้า ผมไม่รู้ผมจะไปได้กี่ wave ครับ ผมน่าจะไม่ถึงยี่สิบมั้ง ผมเห็นเขาเล่นกันยากมากๆเลยเนี่ย เออ วางซานต้ามาก่อน ตีเลยเอล เชื่อใจนาย เออนี่ครับ เอลก็ไว้ parry ต้นเกมราคาถูกๆครับ ผมก็มีแต่ตัวราคาถูกๆฮะ มีแค่ตัวเดียวที่ราคาสองพันนี่แหละ วางซานต้าเพิ่มอีกตัวก่อนเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ซานต้า ก็ชิวๆไปเรื่อยๆอะช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่อะ อัดเมื่อวาน เมื่อวานผมก็เสียงเบาหน่อยฮะ ผมก็เลยกลับมาแก้มือใหม่ฮะ เสียงไม่รู้ว่าดีขึ้นหรือเปล่า ผมก็พยายามพูดให้เสียงดังขึ้นนะ โอเค ผมไม่อยากจะพอกแล้วแต่ผมก็พูดเสียงดังที่สุดแล้ว ก็ฟาร์ม parry ชิวๆครับ ตอนนี้ก็เอลของเราก็ทำหน้าที่อย่างดีแล้ว อันนี้ผมก็ไม่ นะครับหลาดนี้ผมไม่ได้ซื้อ ผมก็เล่นมาเอง ที่ใครถามผม สาเหตุที่ผมมาทำช่อง เฮ้ยเสียงเพลงอะไรเนี่ย ปิดก่อนปิดก่อน ขออนุญาตปิดเสียงเพลงแล้วกัน โอ้ยครับปิดเสียงเพลงแล้วดีขึ้นเยอะเลย มาอัพซานต้ากันไม่พูดพร่ำทำเพลงมาก อัพซานต้า อืม ชิวๆครับทุกคน โอ้ยทำไมผมพูดชิวๆมาสองคลิปไม่ล่ะ Free Fire คลิปแรกผมก็พูดชิวๆ ผมก็อยากให้คนติดตามผมเหมือนพี่ๆคนอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ผมได้แรงบันดาลใจมาจาก เออ ช่องโมโนโนเกะฮาร์ดล็อกเกอร์ผมไม่รู้ชื่อจริงพี่เขานะครับ เออ ผมก็เลยเรียกว่าโมโนโนเกะ ไปกดติดตามให้พี่เขาด้วยครับ ผมติดตามพี่เขามานานแล้ว รู้สึก รู้สึกดีนะที่ได้ดูทำได้ทำช่อง เผื่อผมอาจจะได้เล่นกับพี่เขาสักหน่อยก็ยังดีแต่ผมคงไม่ได้เล่นหรอกมั้ง ว่า Free Fire ผมก็รู้สึก ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากครับ ปกติคนถ่ายที่ Free Fire ก็มีแต่คนตึงๆยิงหัว ยิงหงยิงหัว ผมก็อัดตัวยิงหัวบ้าง อัดตัวบ้างนะก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้น อะไรเนี่ย เอลทำอะไรโอ้ ผมก็จะมาวางเมตรไว้ข้างหลังเลยละเผื่ออันนี้เอาไม่อยู่ไว้เมตรเหมาะสำหรับการ ไว้ตีบอลด้วยเมตรกระบองหายไปไหนเนี่ย โหลดช้าจริงๆเรา จัดการดิสวย จริงๆครับเปิดเสียงเกมก่อนมันเงียบเกินไปเปิดสักนิดนึงนะ เอาไว้แค่นี้ก็พอโอเค มา ก็เอาอัพเมตรละเอ้ยลืมอัพซานต้าเลยบอสมาแล้วไหนเมตร เฮ้ยไหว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 เจอเมตรตบทีเดียว เฮ้ยเมตรไม่ตีอ่ะเออ แปดร้อยไม่สอง ไปมิสคาเบล่าแมน ตัวแบกของเราอะ damage มันถึงห้าหมื่นแล้วเนี่ย สูงสูงสุดน่าจะลดประมาณสองวิหรือหนึ่งวินี่แหละผมจำไม่ได้ไม่ได้กลับมาเล่นนานแล้ว ก็ อัพซานต้าดีกว่า เฮ้ยเพื่อน เอลเริ่มเอาไม่อยู่แล้ว เอลเริ่มเอาไม่อยู่แล้ว เอลไหวไหมเนี่ย เอาตัวโล่มากันหลับสักหน่อยไว้ข้างหน้า ตัวโล่กันหลับไปเพื่อนหน่อย มันจะมีตัวทำให้หลับด้วยฮะ โล่มันกันแล้วมันก็จะสะท้อน damage กลับได้ด้วยแล้วผมจะไปถึง wave ที่เท่าไหร่อะสิบสองมาแล้ว อันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหถึก โดนทีเดียวเม็ดเราโหดจัด เฮ้ย ไหวไหมเนี่ย เฮ้ยทรงนี้เริ่มแล้วเริ่มหยาบแล้วงานหยาบแล้ว โอ้โหช่วยกันช่วยกันตี อัพนายนายแรงเฮ้ยเนี่ยช่วยกันตี เฮ้ยไหวไหวไหว ไหวอยู่ไหวอยู่ ตัวแบกก็น่าจะเมตรเลยล่ะช่วงนี้ อัพ เดี๋ยวผมจะรอ ให้เอลอัพเต็มค่อยเอา ดี ดี ซี บาร์นะครับ โดดข้ามผมชอบโดดเล่นอย่างนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับ ผมก็ตัวเลนโบ ชิวๆครับตอนนี้อัพลืมอัพซานต้าเลย นะอันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าร้อยก็อัพเอลได้พอดี มาเอล ฉันเชื่อใจนาย ฉันรู้ว่านายทำได้เอล เอลตัวที่ ยิงเร็วแล้วก็ damage พันห้าถือว่าแรงนะ ถือว่าแรงถือว่าแรง เหมาะกับผู้เล่นใหม่อะ แต่ตอนนี้ผมเอาไปแลกอะไรก็ไม่รู้หมดแล้วจำไม่ได้แล้ว ผมก็ไม่ได้มีเกมเยอะอะไรหรอก ก็ ผมจะมาลองเล่นแบบอินเฟนว่าผมจะไปถึงเว็บที่เท่าไหร่เฉยๆอยากลองอยากลอง ไม่รู้เป็นไรผมอยากลองมากๆเลยแบบอินเฟน เห็นเขาเล่นกันบ่อยเลย ไม่สบาย มาวาง ยู ที ซี กัน เอาไปข้างหน้าอืม อะไรไปเรื่องตัวดีดีนะมันมี slow ผมก็มี ยู ที ซี ตัวนึงที่มัน แต่ผมไม่อยากใช้มันไม่ slow ไม่ได้ เพราะไอตัวนี้กับพวกนี้ทุกตัวมันทำให้ผมชนะ เหมือน ไอตัวนั้น ห้าสิบเว็บเอ้ย ไม่ได้ไหวหลายแต่ว่าเว็บหลังๆไม่น่าไหวแล้ว ยู ดี ซี ตัวแบกครับ แทบไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อน น่าเสียใจว่ะพวกนายเนี่ย เอลยิงไปได้ไม่กี่นัดเองแครี่นะ เลยเพื่อน ยู ดี ซี slow แจ๋วเลย slow ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรอก็ถือใช้ได้ใช้ได้ slow ดีใช้ได้ มาอัพเมดดีกว่าตัวเต็งเรายังอัพไม่ได้ มาอัพซานต้าก่อน ซานต้าคือหัวใจของซันของเกมนะ หรืออาจจะไม่ใช่ผมก็ไม่รู้ เราควรอัพ ยู ดี ซี ห้าพันหรือว่าอันนี้ห้าพันเอ้ยอันนี้ห้าพันดี เออเมดก็ไม่ค่อยจำเป็นนะมันแบบบอสยังไม่เลือดไม่ค่อยเยอะ หรือว่าจำเป็นละเมด ไม่ค่อยจำเป็นหรอกไอ้พวกนี้มันก็แบ่งเบา damage ให้เมดได้อยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเมดก็ ยู ดี ซี ดีไหมมัน slow ได้เนี่ย ยู ดี ซี เอาเมดหรือ ยู ดี ซี ดีครับทุกคน เฮ้ย อืมควรเอาเมดเลย ยู ดี ซี เก็บไว้ก่อนนะ ตอนนี้ โอเคเราอัพเมดอีกเวลหนึ่ง เวลพันนะ นี่ทีเดียวล่วงอะทีเดียวล่วงเจอเมดเข้าไป เมดคนเดียวเสียวทั้งอำเภอ วางไปเจ็ดตัวแล้วเนี่ย เออสวยเมดคาเบล่ามามา รักษาซานต้า ไม่มีที่ยืนในสังคมแต่มีที่นอนในสังคมนะ โอ้โห อันนี้อัพอีกสองขั้นก็จะเต็มแล้วเอ้ยอีกขั้นเดียวพูดผิด เออก็ยังชิวๆอยู่ครับแค่นี้ก็ไม่มีตัวไหนหลุด เออก็ไหวไหวตัวนี้ไหวบอสตัวนี้ไม่ใช่บอสมันอันนี้เฉย ลูกสมุนว่ามันส่งมา ก็เอาวอสมาหน่อยก็ได้นะลูกสมุนคุณจะตายหมดแล้วเนี่ย เนี่ย ยู ดี ซี เราโอ้โหเวอร์จัดเลย ไม่รู้จะถึงเว็บที่เท่าไหร่ละ ถ้าถึงสามสิบก็ดีนะผมนะผมไม่รู้ผมจะถึงสามสิบหรือเปล่า แล้วผมถึงห้าสิบก็คือเวอร์เกินแล้วนะ เออ อืม อัพซานต้าก่อนดีนะ อัพก่อนดีกว่า เออเดี๋ยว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 ลืมหาย เราควรทำอย่างนี้นะครับเอาเมตรง่ายๆแล้วก็ ยู ดี ซี ตัวเดียวไว้ slow อันนี้โล่เอล เอลจำเป็นแล้วไหมตอนนี้ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนละเดี๋ยวตัวเต็มค่อยขายเอลก็ค่อยขายซันต้าทีหลัง เริ่มแล้วเริ่มงานหยาบแล้วเพื่อน อือหือ เอาว่าดูเหมือนเขาต้องการเมตรเพิ่มหรือยังไง แต่ ยู ดี ซี ก็ดีนะ อัพ ยู ดี ซี หรือซื้อเมตรเพิ่มอีกตัวดี เอา ยู ดี ซี ก่อนแล้วกัน ยู ดี ซี มันดีนะมัน damage ดูดิศูนย์สองวิแล้วเนี่ย เอ้ยเริ่มหลุดแล้วเริ่มหลุดแล้วแต่ดี ยู ดี ซี มัน slow มัน slow ไม่ได้เยอะขนาดนั้น อัพ ยู ดี ซี ตันเลย เดี๋ยวอัพซานต้าก่อนซานต้าช่วยกัน เอลไม่จำเป็นแล้วมั้ง ขายเอลให้เลยเออเสียงปืนเบาขึ้นเยอะ เออ ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเพื่อนไหวไหมไหว อ่ะอัพอีกขั้นหนึ่ง ยู ที ซี มีเกาะขาแล้ว นะตอนนี้ผมจะมาเพิ่มเมตรอีกตัวมา ช่วยกันตีเมตรคนละไม้คนละมือของทีม นี่ช่วยกันตี เดี๋ยวรออัพซานต้าอีกคนหนึ่งละ เริ่มมีที่ยืนในสังคมแล้วซานต้า นี่มีที่ยืนในสังคมแล้วมาซานต้า มา อีกนิดเดียวฮะตัวโล่ยังไม่ตันเลยบอกว่าเอ้ยทำไมไปอัพตัวอื่นตันแล้ววะคุณยังไม่ตันเลยเนี่ย ตัวโล่ขอโทษครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวอัพให้ตันนะ เดี๋ยวเอาแบบพวก damage ถึกก่อนครับคุณไม่เป็นไรคุณไม่หลับหรอก เฮ้ยอัพไม่ได้ฮัลโหล เกม bug นะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เม็ดช่วยกันตีเม็ด เม็ด เม็ดคาเบล่าแมนเราเชื่อใจนายนะ เออ ตันทั้งสองเหรอตันสองตัวแล้ว นะเดี๋ยวเราอัพให้ตันเลยเพื่อน รอก่อน เมตรตันสองตัวแล้วมันดีจริงๆเลย มาโลตันนะ เหลือ ยู ดี ซี ตัวเดียวที่ยังไม่ตันนะ อีกขั้นเดียวก็จะตันแล้วเสียงอะไร เสียงอะไรเมื่อกี้อ๋อเสียงโล่ตัวโล่ ยิงกันหนังสตาร์วอร์ บอสอะไรมา เฮ้ย เพื่อน เลือดแสนหนึ่งเหรอไหวไหวชิว ไหวไหวไหว ไหวไหวไหว สวย มาเอาโล่มาไว้ตรงนี้อีกตัว เราเชื่อใจนายตัวโล่ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวตัวสีชมพูตัวอะไรอ่ะ ผมไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนนั่นแหละตัวสีชมพู ทำอะไรได้แยกร่างเหรออะไรเนี่ย เอ๊ะเราเริ่มชิลละ เริ่มไม่ชิลละโอ้โหตัวเลือดล้านหนึ่ง คิดแล้ว เราจะจบที่เวฟนี้ไหม หรือว่าเราจะไปได้ต่อ เออเอาเมสเพิ่มมาอีกตัวมึง เมสเมสคาเบล่าแมน ฉันเชื่อใจนายนะ นายต้องทำให้ฉันชนะให้ได้ อ่ะไหวไหวไหวด้วย เฮ้ย เอาเมสกี่ตัวดีสี่ตัวไหม ยืนกันเลยเมสสี่ตัวเอา ยู ดี ซี ไว้สองตัวมั้ง สองตัวดีกว่าโล่ไว้สองตัว มันก็จะเหลือใช่ไหมอืมใช่ใช่ ดูก่อนแป๊บนึง คลิปแล้วโอ้โหเลือดหกแสนเลือดหกแสนสองตัวไหวไหมเนี่ย ช่วยกัน ยู ดี ซี คนละไม้คนละมือกัน อืม ถึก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 เกินถึกเกินถึกเกินเออสวยเอาชุดเดียวชุดเดียวเฮ้ยจะหลบไหมจะหลบไหมไม่หลบครับ เดี๋ยวจริงๆเลย เมตรมาเพิ่มอีกตัวช่วยกันคนละไม้คนละมือของจริงอะ อืม เฮ้ยตัวระเบิดเกือบตายอะเฮ้ยตัวโล่โดนระเบิดได้นะ ยู ดี ซี ยู ดี ซี กันได้สองสามรอบเอ้ย ถึกเกินเพื่อนอย่าถึกเกิน เลือดแค่นี้อ๋ออันนี้เลือดสองหมื่นเลือดสองหมื่น อันนี้น่าสองแสนนะ ชิวๆอะ ทำไมหลังๆเริ่มง่ายแล้วทำไมตอนแรกยากหรือเป็นเพราะเมสหรือเปล่า หรือเป็นเพราะเมสเนี่ยเมสตีหายเลยเนี่ย เมสแบกว่ะคราวนี้เมสหรือ ยู ดี ซี แบกเราฆ่าไปกี่ตัวแล้ว แปดพันตัวเหรอ ใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวอันนี้จะขึ้นไหมถ้าฆ่าได้ อะไรไม่เกี่ยว อ๋อเงิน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  อืมไม่เกี่ยวกับคิวเกี่ยวกับเงินอ๋อ ยู ดี ซี ขั้นเดียวนะพี่ เฮ้ยเพื่อนอย่ายกอย่ายกกันแล้วกันมันโอ้โหเอาละ ฤดูกาลนี่ จับไหมนี่อะไรเนี่ย เพื่อนทำอะไรกัน ทำทำไมอะ ชิชิบละชิบละ ชิบละมันยกกันอือหือฤดูบ้าอะไรเนี่ย ช่วยกันตีช่วยตีถึงไหม ชิบละชิบละ มันรอดมันหลุด หลุดตัวฮะ คนมันหลุดไปตัวเมตรจัดการ เมตรเราเชื่อใจนาย ไม่ใช่ละไม่ได้เชื่อนะเพื่อน มา ยู ดี ซี มาจัดการ จัดการได้เยี่ยมเลยถ้านายจัดการได้อะนะ จัดการให้ได้ ยู ดี ซี ยู ดี ซี ไหวไหม ชิบละ ขออัพขอเงิน ขอเงินนะครับ กลับมาให้ ยู ดี ซี ถึงแล้วไม่ถึงอะ คิดละ คิดละ ยู ดี ซี จัดการหน่อย ยู ดี ซี ถ้านายฆ่าได้นั่นก็คือนายเวอร์นะ เม็ดช่วยกันหน่อยไหม ยู ดี ซี ไหวไหมเฮ้ยเดี๋ยวจะมีโอกาสมีโอกาสมีโอกาส เม็ดเม็ดมาปิดใช้ปิดงานปิดงานเม็ด เม็ดปิดงาน เออสวยเกือบแล้ว โอ้ไอ้นี่ก็มาอีกทีโอ้โห อย่าเพิ่งหลุดอย่าเพิ่งหลุดอย่าเพิ่งหลุด เออเม็ดสวยแจ่มเลยเม็ด สวย เม็ดเม็ดอือหือ thank you เม็ด มา ตัวแบกเราเลย ต้องทำยังไงดี มันเริ่มมีตัวหลุดมาแล้วอ่ะทุกคน เว็บที่สามสิบเจ็ดมีเริ่มเยอะแล้วเนี่ยเว็บที่สามสิบเจ็ดเอง ใจเย็นๆโอ้โหอีกแล้วอีกแล้ว เว้ยไม่ไหวแล้วเม็ดช่วยกันหน่อยเม็ด คนละไม้คนละมือเม็ดคนละไม้คนละมือของจริง เฮ้ยเม็ดไอตัวหน้ายังไม่เลือดยังไม่หดเลยเนี่ยตีตัวหน้าก่อน เออ ช่วยกันตีเม็ดช่วยกันตีสามัคคี สามัคคีคือพลังเม็ด เม็ดโอเค ไหว thank you เม็ดที่นายทำให้เราไม่แพ้นะนะ มาช่วยเม็ดน่าจะตัวแบกเอาเยอะๆเลยหนักๆเม็ดหกตัวยังเอาไม่อยู่เว็บที่สามสิบแปดเองโอ้โห ผมไม่เคยวางเม็ดเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยนะ ปกติผมวาง ยู ดี ซี เป็นห้าหกตัวนะแต่นี่ผมวางเม็ดหกตัวแล้ว แม้เป็นตัวที่ราคาเบาแต่ว่า damage ราคาถูกๆครับ แต่ว่า damage แรง ยู ดี ซี ก็ดีครับ เฮ้ยมันทำอะไรแวะเอาเพื่อน พักแวะกับพี่แกเหรอ ร้อยไม่รอดแล้วถ้าแวะไม่รอด เนี่ยตัวใหม่ทำอะไรได้ถูกใช่ไหม อันนี้เอาตัวถึกๆมาล่อให้ตัวเล็กวิ่งไปไหม คิดดีเกมฉลาดดีผมจะถึงเนี่ยเว็บสี่สิบ Evil Wave ฮะ อืม เมสช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อน เยี่ยมเลย ช่วยกัน แจ๋วเมส เออตัวนี้ slow ดีเนี่ย slow มัน มีคนแวะไหม ไม่มีใครแวะเหรอแวะเมะช่วงนี้แวะช่วงนี้แวะได้ แวะอีกไหมเพื่อนแวะอีกไหมไม่แวะ โอ้โหมากันเต็มเลยผมยังไม่เคยเห็นมาเยอะขนาดนี้ จัดการหน่อยจัดการ จัดการนะช่วยกันตีเมสเราหลับเหรอไม่อะโอ้โหหลุดเยอะแล้วเนี่ยเป็นแต่หลุดนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยช่วยกันตีอะ ย้ายมันออกย้ายมันออก ช่วยกันตีเมส โอ้โหหลุดได้กี่ตัวสามตัว ชิปแล้ว มาเมสมา เมสกันนะ ยู ดี ซี มากันหน่อย ยู ดี ซี เอาไว้ slow เฉย เออ ยู ดี ซี แจ่มเลย กันให้ จัดการเมส เมส ตี เราคงจบไหม เราน่าจะจบแล้วล่ะชีวิตเรา ไม่ใช่ชีวิตสิ ไม่น่ารอดแล้วล่ะมันน่าจะถึงบ้าน บ้านเราจะโดนบึ้มไหมเนี่ย โอ้ ไม่น่ารอดน่าจะร่วงละ มาเมสช่วยกันตีไอ้นี่ ไม่ไหวอ่ะดูดิ โอ้โห มัน ถึกเกิน เว็บสี่สิบนั่นเนี่ยเพิ่งสี่สิบ เพิ่งสี่สิบยากขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้โห หลุดได้หลายตัวเลยเอ้ย มันถึงไหนล่ะตรงนั้น อ๋อหรือว่าบ้านเลือดไม่ลดหรือว่าบั๊ก เฮ้ยหลุดมาได้อีกแล้วโอ้โห สวย ไอตัวเล็กตีดิเพื่อน ตัวเล็กเป็นบอสเหรอ อ่ะจริงดิ ออกมาให้ ยู ที ซี อีกรอบหนึ่งไหม ไหวไหมเนี่ยเอาเม็ดมาวางคงไม่ทันละ ขายเม็ดจากตรงนู้นมาไว้ตรงนี้ดีไหม เม็ดมาช่วยกัน เม็ดช่วยกันสามัคคีชุมนุม เราเชื่อใจนายนายอาจจะไหวถ้านายไหวก็คือเวอร์ละ เฮ้ยเม็ดไหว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 สวย เอาดักไอ้ตัวนี้อีกตัวนึง โอ้โหหรือว่าจะจบเกมละ หลุดไปได้ตั้งหลายตัว เออ ไอตัวนี้เลือดยังไม่ลดเลยโอ้โห ฆาตกรยังเลือดไม่ลด สวยเลยเม็ดหลับหนึ่งเหรอ เอ๊ะไม่หลับหลับแทงไว้หนึ่งทีจ้วงหลับไหมเฮ้ยไม่หลับไม่หลับเม็ดเราโอ้โหคราวนี้เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย เออเราคงจบเห่ของแท้ครับทีนี้ เราคงจบแล้วล่ะ ไม่น่ารอดละปล่อยเลย เม็ดทั้งสองขอบคุณมากแล้วปล่อยเลย ปล่อยให้นายเข้าไปเลยจะได้รีบๆจบ รีบเข้าเข้าไปนะเพื่อนรีบไป เลือดนายก็เหลือนิดเดียวนะเข้าไปแค่ตัวเดียวเมืองคงไม่บึ้มหรอกวะแต่นี่ไม่ใช่แค่ตัวเดียว เพราะว่าตัวนี้จะทำให้จบให้เออ ให้เมดคาเบล่าคาเบล่าแมนสองตัวนี้ตายหรือไม่อะ สองตัวนี้จะทำ สู้กับไอ้นี่ได้ไหมดูกัน เฮ้ยเพื่อนออกมาช่วยกันก่อนก็ได้นะ จะยืนงั้นเฉยๆอะเพื่อน หมดไหมหมด โอ้ย เออ เรายังไงก็ไม่รอดหรอก เพื่อนรีบๆเดินเร็วๆสิวะจะได้รีบจบนะจะจบแล้วน่ะจะตายแล้วเร็วๆรีบเดินรีบเดิน เดินเร็วๆเร็ว เร็วเพื่อนรีบเดิน ผ่านไปตัวหนึ่งยังไม่บึ้มฮะ มีอีกสี่ตัว มาเมืองจะบึ้มไหมเฮ้ยตัวนี้เดินเร็วเนี่ย อืมปล่อย ดันไปทำไมเพื่อนเข้าไปในมุมเลยปล่อยเลย ยังไงก็แพ้ไปเลยเพื่อนเข้าไปเลย เข้าไปเลยเพื่อนเอาให้เข้าไป ตามสบายเพื่อนไปด้วยไปด้วย เรียบร้อยบึ้มอ่ะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับก็ลาก่อนนะครับทุกคน